สวัสดีครับผมเด็กชายปุญญพัฒน์ กันภัยวันนี้เลขที่6อยู่ม.1/1นะครับวันนี้ได้ มานำเสนอหน้าห้องเรื่องทักษะการทำงานนะครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายณัฐนันท์ เชื้อจักร์ครับเลขที่ 27ครับ ชั้นม.1/1
สวัสดีครับเด็กชายพงศกร ดาราจันทร์ เลขที่ 33 ม.1/1ครับสวัสดีครับผมเด็กชาย
จอย
เลขที่ 1 ม.1/1ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพัชชูแก้วครับเลขที่ 18ครับอยู่ชั้นม.1/1ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายพงศธร โยเลขที่ 5 ครับ
อยู่ชั้นม.1/1ครับ
เจ้าวัดดีพี่น้องมหนึ่งเจ้ามหนึ่งจับทุกคน โอ้ ชื่ออะไรมึงมึง เย็นไปก็ชื่อแล้วมึงรู้ชื่อกูอยู่แล้ว ถ้าผู้ชายพี่น้องมหนึ่งก็ยังไม่รู้จักโอ้กูนี่จืมลงเลยนะ แต่เล็กยับเลยยับกูนังคว้างอยู่ มันเป็นภาษาหนังตะลุงนี่เอ๊ะน้องเสื้อยังเงี้ยไปเถอะ เอ๊ะเจ้ายังเงี้ย อย่ายักเราไปเลยลูก ยังยักเรา ยัง เรายังยักตัว อะไรยังเดียวจะรักการทำงานแค่เป็นช่วงเป็นอาทิตย์ เอ๊ะเราทีมเราอย่าว่ากันเองแหละทีมเราอย่าว่ากันเอง แต่ทักษะการทำงานแค่เป็นย่อยๆเป็นช่วงกลุ่ม มีกลุ่มอะไรบ้าง กระบวนการทำงาน
เฮ้ยมาถึงไหมเล่นคนหนึ่งดิ
กระบวนการ
มา เฮ้ยบีมดีบีมดี
การอยู่ นะครับแล้วก็ดีๆกระบวนการแต่ว่าเบกย้อนลงไปยังโซ่โคย เดี๋ยวกูบรรยายเองไอ้นี่กู หนึ่ง การในการทำงานดำรงชีวิต
ดูดิ
สอง ขั้นตอนการทำกระบวนการทำงาน กลุ่มกับกระบวนการกลุ่มย้อนลงไปไปนะกลุ่มเลยยังมี ลักษณะของการทำงานกลุ่มลักษณะของแล้วก็การสร้างกลุ่มงานเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานลักษณะของกลุ่มที่ดีนี่ที่เราจะต้องเรียน บทประโยชน์ที่จะต้องได้มีแก่แล้วก็สองก็สวัสดีนะครับครูยืนอยู่แล้ว ประโยชน์การทำงานมีอยู่สองประโยชน์การเรียนมีอยู่สองข้อคือ รู้และเข้าใจขั้นตอนการทำงานกระบวนการทำงานกระบวนการคุม สอง เลือกใช้กระบวนการทำงานหรือกระบวนการคุมได้เหมาะสมกับงาน เดี๋ยวใครไม่ต้องแจกคนต่อเดียวเรามีคำถามแจกรางวัลด้วยนะต้องจำใจความนะก็แต่ว่าโตกับสร้างไม่ได้ก็ไม่จะได้ตังค์นี่เดียว เดี๋ยวบอกไอ้ว่าพี่มาบอกกับโตมันกันเหลือกี่ตั้มหรือ กระบวนการทำงานมีดังนี้กระบวนการทำงานเป็นการลงมือด้วยตัวเองหรือมุ่งเน้นฝึกฝนการทำงานอย่างสม่ำเสมอทำการทำงานเป็นรายบุคคลและการทำงานกลุ่มเพื่อ สามารถทำงานได้บรรลุวัตถุประสงค์อะไร แล้วการงานดำรงชีวิต มีกี่ข้อแล้ว5 ข้อเดี๋ยว
แม่งแย่งกันปิดไมค์เลย
5 ข้อมีอะไรบ้างเป็น งานบ้านเป็นงานทำที่เกี่ยวกับการดูแล รักษาบ้านบริเวณบ้านอาหารเสื้อผ้าการแต่งกายว่า และต่อไป เป็นการเกษตรเป็นงานเกษตรเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับที่ดิน ให้เพื่อให้เกิดผลผลิตทางการปลูกการเลี้ยงสัตว์ทำประมง แล้วก็ต่อไปอะไรแล้วก็สร้างงานประดิษฐ์เป็นงานที่เกิดการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์สร้างหรือประดิษฐ์ พื้นฐานซึ่งที่มีหลายสาขาเช่นงานไฟฟ้างานประปา
มาแนะนำตัวเองไม่ได้
งานไม้งานปูนงานโลหะ แล้วที่ผู้รู้มาว่าช่างนี่หมายถึงความผู้ชำนาญในการ ฝีมือหรือศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง การเรียกช่างจึงมีคำต่อท้ายที่เรียนหรือสาขาเช่นช่างกล้วยช่างประปาช่างไม้ช่างปูนช่างโลหะช่างเครื่องเขียน แล้วใช้ที่ก็ต้องเรียกช่างมันนั่นนะแต่ปลือมันให้ปูนไม่ให้ข่อยฟ้าก็ทำเองล่ะ ทุกที่แล้วก็เรียกช่างแล้วต้องเรียกคนช่างคนไม่ใช่ช่างไม้ช่างซัก
ขายติดครูด้วยติดเพื่อนด้วย
นั่นแหละ ว่าใจช่างไม้ช่างซักแล้วพอเราทำเองทำเป้นะมันจะไม้มาทำให้โอ้ จริงอะไรเราเหนื่อยเลยทุก โตกันโตไปทักษะการทำงานมี สักสี่ขั้นตอน หนึ่งวิกวานสอง วางแผนในการทำงาน สามปฏิบัติงานตามขั้นตอน สี่ ประเมินผลในการทำงาน
ถือไม้นิ่งๆสิจ้ะ
กระบวนการกลุ่ม หมายถึงการทำรวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดย เป็นวัตถุประสงค์ในการ ทำงาน อย่างเดียวกันสมาชิกในกลุ่มแบ่งงานกันและทำงานตามหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ
ไว้
ลักษณะของงานการทำงานกลุ่ม
เอาละเอียดของเพื่อนละเอียดดีแล้วแหละ
หนึ่งมีการสัมพันธ์ทางสังคมสอง
เราจำด้วยนะ
มีเป้าหมายร่วมกัน 3ปฏิบัติตามกฎระเบียบควบคุม 4มีบทบาทและความรู้สึกร่วมกันนี่กูบอกเลยนะในกลุ่มนี้มีความรู้สึกร่วมกันทั้งเพผมมันเล่นด้วยกันตลอดนี่กูบอกเลย
เฮ้ย ไม่ดูปากหน่อย
จริงๆมันต้องตับกำไปแล้วเชี่ยงพวกนี้อาจจะแตกแล้ว 3ที่เราเล่นแล้วนะ หลักษณะการข้อการกระบวนการคุม 1รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเอง 2มี ทักษะในการสื่อสาร 3มีคุณธรรมในการทำงาน 4สรุปผลทำงานด้วยกัน หรือว่ารวมกัน 5บอกว่าเจอกูโเนี่ยโอ้ นำเสนอผลงานทีนี้ ขั้นตอนของกระบวนการคุมมีอย่างนี้ 1ขั้นตอนที่1นะเรียกว่านาคุม 2เดี๋ยวกูบอกเอง กำหนดเป้าหมาย 3วางแผนในการทำงาน 4แบ่งงานตามความสามารถ ตอนนี้เราจะให้บ่าวพิมพ์เต้นให้เลยนะผมเดียวเลยถ้าคนเชื่อปรบมือมาก่อนเดียวให้บ่าวพิมพ์เต้นได้แล้วคนเชื่อปรบมือเดี๋ยวว่า ไปว่ามันยากเลย ตอนเดียวเลยจะได้เลยตอนเดียวจะได้ สอง กำหนดเป้าหมาย แล้วก็สามวางแผนในการทำงาน 4แบ่งงานตามความสามารถ 5ประพฤติตามบทบาทหน้าที่
สองตัวสองเหมือนกัน
6 ประเมินผล และลักษณะของกลุ่มที่ดี ลักษณะกลุ่มที่ดีมีอย่างนี้ 1สมาชิกในกลุ่มทุกคนรู้ภารกิจและเป้าหมายบทบาทหน้าที่ต้องทำให้ชัดเจน 2หัวหน้ากลุ่มมีความสามารถสูงมีประสบการณ์รู้งานเป็นอย่างดี 3สมาชิกในกลุ่มมีความหลากหลายของตัวและมีความสามารถสูงในด้านที่ตัวเองเชี่ยวชาญ 4บรรยากาศในการทำงานไม่เคร่งเครียดอึดอัดคน
ไอ
ผ่อนคลาย
เอ้ย
แต่ได้งาน 5สมาชิกในคนรับผิดชอบ หน้าที่ที่ได้รับและได้มอบ ในการทำงานได้อย่างกลมกลืนประสานกันจนบรรลุเป้าหมายของกลุ่ม
เฮ้ยมึงให้เห็นดิ มึงบ้าเปล่า
และทีนี้ก็ สมาชิก กลุ่มทุกคน รับฟังความคิดเห็น ซึ่งกันและกัน อันนี้ และเจ็ด สมาชิกทุกคนรับข้อมูลพร้อมกันและ เสมือนกันในห้องประชุมไม่มีการให้ข้อมูลบางส่วนกับ ใครบางคนโกเปโกจุดได้จริงเหรอโอ้ยังอู้เร็วปกตินั่งเล่นได้ตั้ง5,000วันนี้ไม่ได้สักบาทนี่นะ ข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นต้องใช้ในการตัดสินใจมีความถูกต้องสมบูรณ์และทันสมัยก็เราไม่ทันสมัยเพราะว่าใจรูปนั้นแต่ก็เราไม่พ้นเราประยุกต์แล้วประยุกต์เรือพอประยุกต์ออกแล้วเราประยุกต์แทน วันนั้น ชอบเช็คเรื่องไหนที่กันบ้างนะทีนี้บอกวิมเต้นนั่นแหละหมดแล้วทีนี้เรื่องกับตั้ม
เนี่ย
คำทับไปเรา
แบงค์เนี่ยดีไหมตัวสีดำนี่
บอกเลย มันตัวมันดีกันเดี๋ยวมันเล่นตัวเดียว คำถามนักเรียนมีวิธีการ ในชีวิตประจำวัน อย่างไรและคิดว่าวิธีการทำงานของตัวเองเหมาะสมหรือไม่ขอให้ได้ช่วยตอบกับใครโอกาสตอบต่อเรียนมีรางวัลโอกาสตอบกับ โอกาสตอบน้องเชื่อมาเร็ว
ครบ1,000ครับ
ได้รางวัลตัวมาเร็วเร็ว
ตากล้องอยากไปวะ
40
ไปดิ
ไปไม่ได้
ทำไม
วิ่งมาเร็ว
ทำไมกูถ่ายให้มา
วิ่งมา เร็วเราไม่ตาย
ไปอ่ะ
คำถามอะไรก็
ไม่ได้ก็เผื่อตัวกัน
ถามใหม่ขอคำถามใหม่เนี่ยบอก
เขาก็ทำให้นักเรียนมีวิธีการทำงานในชีวิตประจำวันอย่างไรและคิดเห็นว่าวิธีการทำงาน ของตัวเองเหมาะสมหรือไม่ขอเหตุใดเคยตอบได้ว่ากับไม่มีพิษไม่มีทุกข์ได้รางวัลทันที
ไปดิ มึงอยากได้ไหม
สองคนพี่กับสองคนขอข้อกับสองคนนะ
งงเลยคำถาม
ไอเหนือ
ข้อสองคนพอ
ไม่
แล้วคนในกลุ่มตอบได้นะใครได้ออกมาเลยคนในกลุ่มได้ใครตอบ
นี่
เอาตอบกับตอบตอบตอบเร็วตอบตอบ เอากับได้นักเรียนมีวิธีการทำงานในชีวิตประจำวันอย่างไร คิดว่าการทำงานของตนเองเหมาะสมหรือไม่ขอเหตุใด ตอบกับตอบตอบตอบเลยตอบเลยเร็วๆครับนุ่ยๆนั่น
มีบริการกวาดบ้านเช็ดบ้านถูบ้าน ตาม
ดีๆเหนือดี
เหมาะสมเพราะว่าทำถูกต้องแล้ว
ได้ครับถือว่าใช้ได้กับทุกคนกับเอาผมรางวัลนั้นของเพื่อนกับขอบคุณครับเอาเดี๋ยวใครได้มาได้รางวัลได้รางวัลนี้ไม่มีใครตอบได้กูแมวไม่ตอนนี้กูแมวได้เขา
ๆเดี๋ยว ได้มากี่บาท
เอาเร็วไม่ได้มาเร็ว ได้ตังค์แล้วนะเร็วเร็วโอ้ไม่น้องเชื่อมาเร็วแกว่าอย่านั่งอีกมาเร็วเอากับพี่โต
เพราะช่วยพ่อกับแม่ทำงานบ้านครับ
เอาได้รางวัลกับถือว่ายังเหมาะยังใช้ได้อยู่
พอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้ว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 
แล้ว
แค่นี้กับเราเช้าวันนี้ครับ